ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และเราจะเจอกันกับเรื่องราวของศาลปกครอง เป็นประจำทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ และเช่นเคยค่ะ เรามีสารคดีสั้นเกี่ยวกับศาลปกครอง มาให้คุณผู้ฟังรับฟังกัน ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอน ครึ่งหนึ่งที่พึงได้ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางนก ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์แปลงหนึ่ง ที่อยู่ในเขตที่จะทำการก่อสร้างโครงการชลประทาน ต่อมาสำนักงานก่อสร้างชลประทานได้มีหนังสือแจ้งว่านางนกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าทดแทนรื้อย้ายเนื้อที่สองไร่สามตารางวาเนื่องจากนางนกไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวจึงไม่สอดคล้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด นางนกจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้ศาลสั่งให้หน่วยงานจ่ายเงินค่าทดแทนรื้อย้ายจำนวน สี่หมื่นสามร้อย บาท ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้อนุมัติในหลักการให้กรมชลประทานจ่ายเงินค่าทดแทนให้แก่เจ้าของทรัพย์สินที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตก่อสร้างโครงการชลประทาน เมื่อนางนกเป็นผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในเขตก่อสร้างโครงการชลประทานจึงต้องนำหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีมาใช้พิจารณากำหนดค่าทดแทนให้ โดยนางนกจะต้องครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อนที่กรมชลประทานจะเข้าดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งคณะกรรมการกำหนดค่าทดแทนได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันให้สิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าทดแทน หากนางนกเข้าครอบครองที่ดินหรือได้มีการทำประโยชน์ภายหลังจากวันกำหนดให้สิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทน เมื่อปรากฏว่าที่ดินของนางนกซึ่งมีเนื้อที่สี่ไร่หกตารางวานั้นมีการแผ้วถางร้อยละห้าสิบและปล่อยรกร้างร้อยละห้าสิบดังนั้นจึงรับฟังได้ว่าที่ดินเนื้อที่ครึ่งหนึ่งเป็นที่ดินที่ไม่ได้มีการทำประโยชน์มาก่อนแม้นางนกจะได้ครอบครองที่ดินนั้นมาก่อนวันที่ให้สิทธิ์ได้รับเงินทดแทนก็ตาม แต่เมื่อไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินที่ครอบครองนั้นก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับค่าทดแทน ดังนั้น นางนกจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนสำหรับที่ดินในส่วนเนื้อที่ สองไร่ สามตารางวา ที่ไม่ได้มีการทำประโยชน์ กรมชลประทานจึงไม่ต้องจ่ายเงินทดแทนรื้อย้ายจำนวน สี่หมื่นสามร้อย บาทให้แก่นางนก พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องราวของคดีปกครองที่น่าสนใจนะคะดิฉันก็เลยหยิบยกเรื่องของหน่วยงานราชการค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาจะไปไปไหนมาไหนหรือไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีรถราชการเพื่อใช้ในการที่จะติดต่อกับราชการแล้วก็หน่วยงานราชการอื่นๆที่นอกนอกสถานที่ซึ่งก็ต้องเน้นย้ำว่ารถราชการคือรถรถที่ใช้เอาไว้ในงานราชการเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะมาคุยกันตรงนี้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าหน่วยงานราชการแห่งไหนเขาไม่มีรถราชการที่จัดไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ไปติดต่อกับราชการนอกสถานที่เจ้าหน้าที่เขาเอารถส่วนตัวไปใช้ในงานราชการหรือเพื่อประโยชน์ของทางราชการแล้วเวลาที่ถ้าไปในงานราชการแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะคนที่ต้องดูแลจะเป็นงานราชการหรือว่าตัวคนขับเองต้องเป็นคนรับผิดชอบวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะคุณมนัสการเครือสุวรรณอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันทพัฒน์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่ดิฉันเกริ่นไปเนี่ยเป็นเป็นคดีความประมาณไหนยังไงอะคะ
เรื่องนี้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะว่าผู้ฟ้องคดีอ่ะเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการนะคะของโรงเรียนแห่งหนึ่งในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนะคะนอกจากที่เขาจะต้องปฏิบัติหน้าที่ครูสอนหนังสือเป็นหลักแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีเขาก็ยังได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนอีกหน้าที่หนึ่งด้วยนะคะโดยมีหน้าที่ที่จะต้องไปติดต่อเบิกเงินที่ธนาคารนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดบัญชีออมทรัพย์ไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นกรรมการที่มีอำนาจลงลายมือชื่อนะคะเบิกจ่ายเงินดังกล่าวด้วยนะคะ ในวันเกิดเหตุเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะให้ไปเบิกเงินเพื่อใช้เป็นเงินสำรองนะคะในการเดินทางไปดูงานของคณะครูในโรงเรียนเองนะคะซึ่งผู้ฟ้องคดีก็ได้เดินทางไปเบิกเงินเพียงคนเดียวนะคะโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยไม่มีรถยนต์ราชการแล้วก็ไม่มีการจ้างผู้ที่มีปฏิบัติหน้าที่พนักงานขับรถราชการแต่อย่างใดนะคะเมื่อผู้ฟ้องคดีเขาไปเบิกเงินเสร็จแล้วนะคะเขาก็เดินทางกลับโรงเรียนนะคะโดยการขับรถยนต์มาตามถนนนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นถนนสองช่องทางจราจรนะคะเมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะอายุเจ็ดปียืนอยู่กึ่งกลางถนนนะคะในลักษณะที่ว่าเพิ่งจะเดินข้ามถนนมาจากขอบทางด้านซ้ายเพื่อจะไปขอบทางด้านขวาซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ขณะนั้นเองเนี่ยก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งสวนมานะคะในทิศทางตรงข้ามกับรถยนต์ของผู้ฟ้องคดีทำให้เด็กหญิงเนี่ยเขาก็เลยวิ่งย้อนกลับมาที่ขอบทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งขับรถตรงมานะคะก็ได้ทันแล้วก็เฉี่ยวชนเด็กหญิงผู้เสียหายดังกล่าวนะคะผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยหยุดรถให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยได้นำเด็กหญิงผู้เสียหายนั้นไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็ปรากฏว่าเด็กหญิงรายดังกล่าวนะคะเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ พอหลังจากเกิดอุบัติเหตุตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะ ผู้ฟ้องคดีดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
ค่ะหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวนะคะผู้ฟ้องคดีก็ได้ช่วยเหลือจัดการงานศพของเด็กหญิงนะคะจนแล้วเสร็จพร้อมทั้งได้เยียวยาเบื้องต้นให้แก่ญาติของเด็กหญิงนะคะเป็นเงินจำนวน เก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะคะแต่ต่อมาผู้ฟ้องคดีกับแม่ของเด็กหญิงผู้ตายเนี่ยก็ไม่สามารถตกลงค่าสินไหมทดแทนกันได้นะคะแม่ของเด็กหญิงผู้ตายเนี่ยเขาก็เลยฟ้องผู้ฟ้องคดีนะคะโดยเรียกค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินจำนวน สามแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะเป็นคดีแพ่งต่อศาลจังหวัดนะคะรวมทั้งผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ถูกพนักงานอัยการนะคะเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาต่อศาลจังหวัดด้วยค่ะโดยในส่วนของคดีอาญานั้นเนี่ยศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นเวลาสองปีฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งผู้ฟ้องคดีก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาดังกล่าวนะคะต่อศาลอุทธรณ์และเพื่อประโยชน์ในการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์เนี่ยผู้ฟ้องคดีก็ได้ดำเนินการให้บริษัทนะคะผู้รับประกันรถภัยรถยนต์ของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจ่ายเงินค่าทดแทนให้กับแม่ของเด็กหญิงนะคะเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทและผู้ฟ้องคดีก็ตกลงว่าจะจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนเพิ่มให้กับแม่ของเด็กหญิงผู้ตายอีกจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะทำให้แม่ของเด็กหญิงผู้ตายเนี่ยไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญากับผู้ฟ้องคดีอีกต่อไปแล้วก็ได้ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องคดีแพ่งนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็ได้มีคำพิพากษาแก้คำพิพากษาของศาลจังหวัดนะคะเป็นให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนดสองปีนะคะ ผู้ฟ้องคดีเขาเนี่ยเห็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากกรณีดังกล่าวเป็นการที่อุบัติเหตุที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะแต่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ต้องว่าจ้างทนายความต่อสู้คดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาโดยลำพังนะคะฉะนั้นผู้ฟ้องคดีจึงเห็นว่าเป็นกรณีที่หน่วยงานต้นสังกัดเขาเนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นเรื่องนะคะร้องขอให้สพฐคือผู้ถูกฟ้องคดีที่สามในคดีนี้นะคะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องจ่ายที่ได้จ่ายไปนะคะให้แก่เด็กหญิงแม่ของเด็กหญิงผู้ตายไปก่อนนะคะโดยคืนให้ผู้ฟ้องคดีเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ หลังจากที่หน่วยงานต้นสังกัดมีการพิจารณาคำร้องของผู้ฟ้องคดีแล้วเนี่ยนะคะ ทางหน่วยงานต้นสังกัดเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะภายหลังจากที่สพฐนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยได้รับคำร้องขอของผู้ฟ้องคดีแล้วนะคะก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดขึ้นนะคะซึ่งสพฐก็มีความเห็นในเบื้องต้นว่าควรชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้ฟ้องคดีเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่กระทรวงการคลังนะคะโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยได้พิจารณาแล้วมีความเห็นว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้ฟ้องคดีเองนะคะสพฐไม่จำต้องชดใช้เงินคืนให้แก่ผู้ฟ้องคดีจากนั้นสพฐก็ได้แจ้งความเห็นดังกล่าวให้ผู้ฟ้องคดีทราบและต่อมาผู้ฟ้องคดีก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวนะคะแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยก็เลยฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะคะโดยฟ้องผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สองและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนะคะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สามโดยมีคำขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของสพฐและให้สพฐเนี่ยชดใช้เงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทให้แก่ผู้ฟ้องคดีด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองศาลมีการพิจารณาออกมายังไงคะ
ค่ะคดีนี้นะคะศาลปกครองชั้นต้นนะคะก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการที่สพฐมีคำสั่งปฏิเสธคำขอของผู้ฟ้องคดีที่ขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะโดยอ้างว่าผู้ฟ้องคดีกระทำละเมิดต่อผู้เสียหายโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงต้องรับผิดเต็มจำนวนความเสียหายโดยไม่ได้หักส่วนความรับผิดนะคะในส่วนที่เกี่ยวกับความบกพร่องของหน่วยงานออกร้อยละห้าสิบของค่าเสียหายทั้งหมดจึงเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่สอดคล้องกับบทกฎหมายนะคะดังนั้นคำสั่งของสพฐจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิ์เรียกให้สพฐชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้ฟ้องคดีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จึงพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของสปท.ที่ปฏิเสธคำขอของผู้ฟ้องคดีเฉพาะในส่วนที่ไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท และให้สปท.ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้ฟ้องคดีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะคะ ทางสปท.เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยจึงยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นดังกล่าวนะคะ ต่อศาลปกครองสูงสุดค่ะ
ค่ะ ผลของการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดออกมาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ศาลปกครองสูงสุดนะคะ ก็พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้มีข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านอกจากผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะต้องปฏิบัติหน้าที่สอนหนังสือแล้ว ก็ยังได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนอีกหน้าที่หนึ่งด้วยนะคะ โดยในการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนเนี่ย ผู้ฟ้องคดีในฐานะที่เป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อเบิกจ่ายเงินนะคะ จะต้องไปติดต่อเบิกเงินที่ธนาคารนะคะ กรณีจึงถือว่าการขับรถยนต์ไปและกลับระหว่างโรงเรียนกับธนาคารเนี่ย เพื่อไปเบิกเงินนะคะ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีในฐานะเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอก โดยได้ขับรถเฉี่ยวชนเด็กหญิงอายุ เจ็ด ปีนะคะ ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ย ก็เป็นการกระทำที่เนื่องมาจากการขับรถยนต์เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว จึงถือว่าเป็นการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อบุคคลภายนอกค่ะ
ค่ะ มีความสงสัยอะนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวของของตัวเราเองเนี่ยค่ะแบบแบบเนี้ยคุณอย่างกรณีของผู้ฟ้องคดีเนี่ยค่ะเขาจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยหรือคะ
ค่ะ จะขออธิบายอย่างนี้นะคะว่าถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะ แล้วมีการกระทำละเมิดเกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกเนี่ย ความรับผิดจากการกระทำละเมิดดังกล่าวนะคะ จะอยู่ภายใต้บังคับของมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ โดยกรณีที่เป็นการกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกนั้นเนี่ย หมายความว่าเจ้าหน้าที่ที่กระทำละเมิดนะคะ ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะการกระทำละเมิดโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่การกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ หน่วยงานของรัฐนะคะ จะต้องรับผิดในค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ และหากเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดได้ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายไปแล้วเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยกับหน่วยงานต่อได้นะคะ ตามมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ แต่ถ้าการกระทำละเมิดนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวมอยู่ด้วยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการหักส่วนแห่งความรับผิดของหน่วยงานดังกล่าวออกจากค่าสินไหมทดแทนที่จะต้องใช้ด้วยค่ะ
แล้วทางศาลเห็นว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงตามความเห็นของทางกระทรวงการคลังหรือเปล่าคะ
ค่ะ กรณีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำที่จะถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ หมายถึงการกระทำโดยมิได้เจตนา แต่เป็นการกระทำซึ่งบุคคลพึงคาดหมายได้ว่าอาจเกิดความเสียหายขึ้นได้ และหากให้ความใช้ความระมัดระวังนะคะ แม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายนั้นได้ แต่กลับมิได้ใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่สพฐ.มีคำสั่งปฏิเสธคำขอของผู้ฟ้องคดีที่ขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีนั้นเนี่ยจะต้องปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีนะคะมีพฤติกรรมขับรถด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจนก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ แต่เมื่อพิจารณาจากพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องประกอบกับคำพิพากษาศาลนะคะในส่วนคดีอาญาแล้วนะคะก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ขับรถยนต์เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายนะคะโดยผู้ฟ้องคดีอ้างว่าขับรถยนต์ด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแม้ข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยจะไม่ปรากฏว่ามีร่องรอยของการห้ามล้อนะคะที่จะรับฟังได้ว่า เหตุที่เกิดเนี่ยเป็นกรณีกระชั้นชิดที่ไม่สามารถหยุดรถได้ทันซึ่งจะรับฟังได้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ แต่ก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นที่ชัดเจนพอนะคะที่จะรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีขับรถยนต์ด้วยความเร็วสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อีกทั้งผู้ฟ้องคดีก็ไม่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พนักงานขับรถยนต์ประจำโรงเรียนนะคะ ดังนั้นแม้ว่าจะขับรถยนต์มานานนะคะแต่ความเชี่ยวชาญในการขับรถยนต์ย่อมจะมีไม่เท่ากับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ขับรถยนต์โดยตรงนะคะประกอบกับไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้เสพสารเสพติดหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ ด้วยเหตุข้างต้นเนี่ยแม้ผลของอุบัติเหตุจะร้ายแรงถึงขนาดว่าทำให้เด็กหญิงเสียชีวิตนะคะแต่เมื่อพิจารณา วิสัยและพฤติการของผู้ฟ้องคดีแล้วนะคะ ก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยขับรถยนต์โดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้ฟ้องคดีก็อาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอนะคะอุบัติเหตุดังกล่าวจึงเกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ฟ้องคดีนะคะ แต่ก็ยังไม่อาจถือได้ว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแต่อย่างใดนะคะ แต่เนื่องจากว่าในชั้นการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยคู่กรณีนะคะไม่ได้โต้แย้งในประเด็นที่ว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่นะคะ คือมีกรณีโต้เถียงกันเพียงว่า ในส่วนประเด็นค่าเสียหายนะคะว่าเป็นประเด็นค่าเสียหายเท่านั้นนะคะที่สพฐ.ได้ก็คือผู้ถูกฟ้องคดีที่สามเนี่ยเขาได้อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น ยวนะคะ ฝั่งผู้ฟ้องคดีเขาไม่ได้อุทธรณ์ ฉะนั้นประเด็นที่ขึ้นมาในการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดนะคะ ก็จะมีเพียงประเด็นเกี่ยวกับค่าเสียหายที่สพฐ.จะต้อง ชดใช้คืนให้กับผู้ฟ้องคดีนะคะ ว่าต้องคืนเป็นจำนวนเท่าใดนะคะ ซึ่งสพฐ.เขาก็โต้แย้งว่ากรณีที่ศาลปกครองชั้นต้นนะคะ ให้หักส่วนความรับผิดของสพฐ.ออกร้อยละห้าสิบของค่าเสียหายทั้งหมด ก็คือว่าต้องคืนเงินให้ผู้ฟ้องคดีเป็นจำนวนร้อยละห้าสิบของ สองแสนห้าหมื่น บาท ก็คือจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนั้นน่ะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ เขาก็เลยยื่น อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นดังกล่าวต่อศาลปกครองสูงสุดค่ะ
ค่ะ แล้วพอมาถึงศาลปกครองสูงสุดพิจารณายังไงต่อคะ
ค่ะ ในส่วนคดีนี้นะคะ ศาลปกครองสูงสุดก็เห็นว่าแม้ว่าจะต้องรับฟังข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นว่าผู้ฟ้องคดีได้กระทำละเมิดต่อเด็กหญิงผู้ตายนะคะ ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็ตาม แต่เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ นอกเหนือจากงานสอนหนังสือโดยไม่ได้มีการมอบหมายให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นพนักงานขับรถยนต์ประจำโรงเรียนแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นการที่สพฐ.หรือผู้ถูกฟ้องคดีที่สามนะคะ ไม่จัดให้มีรถยนต์ราชการ และพนักงานขับรถยนต์ไว้ประจำโรงเรียนที่ผู้ฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีต้องขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่เบิกเงินธนาคารจนเกิดเหตุ ชนเด็กหญิงถึงแก่ความตายดังกล่าวนะคะ สพฐ.เนี่ยก็ ให้เกิดความเสียหายดังกล่าวด้วย เมื่อการละเมิดดังกล่าวนะคะ เกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานด้วยแล้วเนี่ย ผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้สพฐ.นะคะ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีได้ ดังนั้นคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นพ้องด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะคะ ที่ว่าผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนจากสพฐ.นะคะ โดยจะต้องหักส่วนที่เป็นความบกพร่องของสพฐ.ออกร้อยละห้าสิบของค่าเสียหายทั้งหมดเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของสพฐ.ที่ปฏิเสธคำขอของผู้ฟ้องคดี เฉพาะในส่วนที่ไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทให้ผู้ฟ้องคดี และให้สพฐ.ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้ฟ้องคดีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดค่ะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขแดงที่ อ หนึ่งสองเก้าสาม ทับสองห้าห้าเก้า ค่ะ
โอ้ค่ะ สำหรับเรื่องราวตรงนี้นะคะ มีอะไรอยากฝากไว้เป็นข้อสังเกตของคดีนี้ไหมคะ
จากคดีนี้นะคะก็สรุปได้ว่าการนำรถยนต์ส่วนตัวนะคะไปใช้ในการปฏิบัติราชการเนี่ยกรณีที่หน่วยงานของรัฐนั้นไม่มีรถยนต์สำหรับใช้ในราชการแล้วก็ไม่มีพนักงานขับรถยนต์เป็นการเฉพาะนะคะหากเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่นะคะและความรับผิดของหน่วยงานของรัฐกรณีที่มีส่วนในการก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยจะต้องหักส่วนความรับผิดนะคะเพื่อความเป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคดีนี้นะคะก็ยังเป็นความรู้และอุทาหรณ์ที่ดีนะคะต่อทั้งฝ่ายผู้ฟ้องคดีและผู้ถูกฟ้องคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีการอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นต่อศาลปกครองสูงสุดนะคะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจะวินิจฉัยนะคะเฉพาะประเด็นที่มีการอุทธรณ์โต้แย้งไว้เท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยผู้อุทธรณ์จะต้องกล่าวไว้โดยชัดแจ้งและจะต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลปกครองชั้นต้น หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของคดีปกครองที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณมนัสการเครือสุวรรณนะคะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองให้เกียรติมาพูดคุยกัน สามสิบ นาทีคดีปกครองเราเจอกันทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง และท่านสามารถที่จะติดตามได้เพิ่มช่องทางให้ติดตามนะคะ พร้อมกันเลยกับสถานีวิทยุรัฐสภานั่นก็คือ Facebook และ YouTube Channels ของสำนักงานศาลปกครองค่ะ เพียงท่านแค่มีมือถือที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับฟังสื่อของเรารายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง เพิ่มช่องทางให้ท่านเข้าถึงประชาชนกันมากขึ้น และอย่าลืมสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ คุณมนัสการเครือสุวรรณและดิฉัน นันประภัสเฉลิมเสนหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป